สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นี่แหละครับ วันนี้เป็นคิวของโรงพยาบาลสุขุมวิทนะครับ ที่ได้ทำการบำบัดรักษาผู้ป่วยชายชาวอเมริกันเป็นอาจารย์นะครับ อายุยังไม่ถึง หกสิบ ด้วยซ้ำไป มีภรรยาเป็นคนไทย ก็เลยได้มีโอกาสมาเข้ารับการรักษาอาการที่สร้างความทุกข์ทรมานมาให้นานถึง สิบ ปีครับ เพราะว่าจะยืนจะเดินจะก้มจะเงยอะไรเนี่ย มีปัญหาปวดร้าวไปหมดเลย ก็เลย เอ่อ ไปตรวจรักษาทั้งที่ เอ่อ บ้านเมืองของเขานะครับ แล้วก็เผอิญว่าภรรยาอยู่เมืองไทยดูรายการอุ่นใจใกล้หมอก็เห็นว่าโรงพยาบาลสุขุมวิท เอ่อ มีเคสที่คล้ายคลึงก็เลยพาสามีมาบำบัดรักษาผลเป็นไงเดี๋ยวไปติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอกันครับ
My spine has been a problem for a long time. I've had several surgeries, two in my neck, and then of course the ones I've had here. So I had lower back pain, and on a M R I they found a stenosis in the T eleven twelve spot. And so this stenosis is very dangerous. If you have some uh, accident or something, it can be very d- dangerous to the spine. So I had to get this taken care of, and it was beginning progressively worse. I mean, I've had back pain for ten years or more, but beginning progressively worse. Because we were coming here, I couldn't visit my doctor in the United States because there was not enough time. When we got here, Doctor Poonsak is amazing, and we've seen him before for some other things, and so I came back to see him again. He did another M R I, and he said, yes, something needs to be done. So the symptoms have been around for a long time, but it was time now to get something done. And I was lucky to have an opportunity to have Doctor Poonsak work on my, my back. Yeah, so he used two procedures, really. The first was um, alleviating the pressure in the stenosis. So he did a, a laminectomy, is what it's called. Um, and so he basically used fine micro instruments to go in and remove part of the bone that was pushing against the spine. Uh, and the second one was he did um, a medication treatment in my lower spine where he um, put some catheters in and used some pain medication to, to sort of cool off the problem I have in my lower spine. He did both together at the same time, uh, and both were really, really successful.
ที่เลือกมาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทก็พอดีเออก็คือเห็นคุณหมอจากรายการอุ่นใจใกล้หมอค่ะเกี่ยวกับการรักษากระดูกสันหลังอะค่ะพอดีสามีก็มีปัญหา เดียวกันก็เลยคิดว่าน่าจะเอ่อมาลองมาหาคุณหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอก็มีโปรไฟล์ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
So I guess my message would be, uh, don't wait. I waited too long, and it was, um, it was a great burden on my family and myself, because you try to, to cope, and then you have to take medications, and you have to try to find ways to do things. So I waited for, as I said, maybe more than ten years. And it's better to just get it done, to just do it.
ผู้ป่วยรายนี้นะครับก็เป็นชาวอเมริกันนะครับอายุประมาณสักห้าสิบแปดปี ที่มาหาผมเนี่ยฮะก็เนื่องจากว่ามีอาการปวดหลังมาก แล้วก็ลุกลำบากนะครับก้มเงยลำบากมากเลย ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีอาการเนี่ยมาตั้งนานแล้วครับนะเรียกว่าหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการไปพบคุณหมอที่ประเทศของเขาแล้วก็ได้มีการตรวจไประดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็คุณหมอก็มีการแนะนำให้ทำการผ่าตัดที่หลังด้วย ซึ่งเขาเองก็เดินทางมาที่เมืองไทยนะครับเนื่องจากว่ามีภรรยาเป็นคนไทยนะครับอยากจะพักผ่อนที่เมืองไทยคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคุณภรรยาเนี่ยก็เคยมาใช้บริการโรงพยาบาลแล้วก็รู้จักโรงพยาบาลก็เลย พาสามีเนี่ยนะครับมาหาผมที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเราจึงได้มีการส่งเขาไปตรวจเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับนะฮะเพื่อตรวจกระดูกสันหลังนะครับนะหรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะฮะใหม่ครั้งหนึ่งนะฮะโดยตรวจตั้งแต่บริเวณคอลงมาถึงบริเวณช่วงเอวเลยนะครับนะฮะซึ่งเราก็พบว่าเขาเคยมีการผ่าตัดที่คอมาก่อนนะครับก็หลังจากสอบถามประวัติก็พบว่ามีจริงนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่คอแล้วก็ได้ดำเนินการผ่าตัดคอมาหลายปีแล้วนะครับในขณะนี้เนี่ยครับจาก เอ็ม อาร์ ไอ เราก็พบว่ามีหมอนรองกระดูกนะครับเคลื่อนตรงบริเวณกระดูกช่วงอกนะฮะข้อที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับซึ่งก็ทับไปถึงเส้นประสาทไขสันหลังผมก็ได้แนะนำให้เขาได้รับเข้าการรักษาโดยการส่องกล้องนะครับผ่าตัดส่องกล้องนะที่บริเวณกระดูกสันหลังช่วงอกนะรวมทั้งทำการรักษาโดยการสลายพังผืดแล้วก็ฉีดยาที่บริเวณกระดูกสันหลังช่วงล่างซึ่งจะทำไปในคราวเดียวกันนะครับทำไปในคราวเดียวกันนะฮะซึ่งการทำครั้งนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นการทำที่เรียกว่า minimal invasive surgery หรือเป็นการทำแบบแผลเล็กนะครับสองแผลแผลบนนิดนึงแผลล่างนิดนึงนะฮะคนไข้ก็ตกลงที่จะทำนะครับนะครับหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยนะครับคนไข้ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับนะคนไข้นอนโรงพยาบาลสั้นมากแค่วันวันเดียว <laughs> นะครับกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็อาการปวดก็ทุเลาลงเยอะมากนะครับจากการที่เขาเนี่ยไม่เคยก้มได้ดีตอนนี้ก้มได้มากเลยนะก้มได้แอนได้เดินคล่องเลยนะครับนะครับจากการที่ต้องนั่งรถเข็นมาในวันแรกเนี่ยตอนนี้เดินสบายเลยนะครับนะใช้เวลาฟื้นตัวแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ นะท่านนี้เขาก็มีแผนที่จะเดินทางกลับไปที่อเมริกาแล้วนะครับศูนย์โรคกระดูกสันหลังของโรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ยนะครับเราก็มีความพร้อมนะครับนะฮะทั้งบุคลากรผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะทำการผ่าตัดทำการรักษานะฮะตั้งแต่ อาการง่ายๆจนถึงอาการยากๆนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับการรักษาปัจจุบันนี้ทางศูนย์ของเราก็มีเทคโนโลยีเข้ามานะฮะตั้งแต่เป็นการฉีดยาการสลายพังผืดนะครับการใช้กล้องนะครับนะฮะ นะไม่ไม่จำเป็นต้องมีการผ่าตัดใหญ่อีกต่อไปนะครับนะฮะนะถ้าถ้าไม่มีความจำเป็นนะ
ก็ต้องขอขอบคุณภรรยาของคุณเดวิดด้วยนะครับที่ได้กรุณาแนะนำให้คุณเดวิดเนี่ยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทหลังจากที่ได้ติดตามชมกรณีคล้ายคลึงกันจากอุ่นใจใกล้หมอมาก่อนครับก็เลยทำให้คุณเดวิดเนี่ย พ้นทุกข์ทรมานกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในปัจจุบันท่านผู้ชมอื่นๆนะครับที่เห็นว่ามีลักษณะอาการอย่างนี้อย่ารอช้าปรึกษาได้เลยครับที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเพื่อที่จะได้หาทางบำบัดรักษาให้พ้นทุกข์โดยไวที่สุด พบกับอุ่นใจใกล้หมอในวันต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ